สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามากิน ขาหมูนะครับ อีกแล้วนะคะ อันนี้ผมก็ได้กินขาหมูนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้นะฮะ ปรากฏว่า ตักข้าวมาแล้วก็ผมว่าจะกินแบบไม่ได้ถ่ายคลิป แต่ว่า ปรากฏว่ามันน่ากินครับ ก็เลยต้องถ่าย ของอร่อยก็ต้องกินครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นขาหมูนะครับ เนื้อหนังไส้นะฮะ นี่ครับ อันดับแรกก็จับหนังก่อนเลยครับ หนังเปื่อยๆนุ่มๆนะฮะ ชิมนะครับ นี่ครับ ขาหมู อันนี้ผมซื้อมาจากตลาดนัดป้านา ที่พิ้วเองครับ อันนี้ปลาทอด ปลาทู แบบไม่นึ่ง ปลาทูดิบเอามาทอด เอาเลย หอยลาย หอยลายอร่อย ครับ ขาหมูนะครับ ผมชอบมากเลย นี่ครับ จัดเลยครับ ขาหมูชิ้นมันๆ จัดเลย วันที่ 7 เมษายนเนี่ย วันที่ 7 เมษายนนี้ครับ ผมเนี่ยจะต้องไปคัดทหาร แต่ว่าปรากฏว่าผมต้องทำน้ำหนักก่อนครับ นี่ครับ <laughs> ก็เลยไม่สามารถเป็นทหารได้ครับ วันที่ 7 เมษายนเนี่ย ผมจะไปคัดทหาร คัดที่แหลมสิงห์นี่เองนะฮะ แต่ปรากฏว่า หลังวันที่ 7 เมษายนเนี่ย ผมจะต้องเลิกทำคลิป ผมจะต้องเลิกทำ YouTube แต่ผมก็ยังไม่อยากเลิกทำ YouTube อ่ะ มันสนุก อยากให้มีคนดูอยากดัง นี่ครับ ไข่เจียวชะอม กรอบๆ ถูกใจมาก ขออีกตัวหนึ่ง ตัวเดียวไม่พอต้องจัดอีก ต้องจัดหลายตัว หอยแมลงภู่เอ้ยหอยลายผัด รสชาติก็เผ็ดๆเค็มๆ หอยลายผมก็ซื้อมาจากตลาดนัดป้านาเช่นเดียวกัน 3ตัวแล้วเนี่ย หรือเปล่า 2ตัว ชอบผัดหอยลาย เคยกินตั้งแต่เด็กๆแล้วผัดหอยลาย รอวันที่7 เมษายนเนี่ย ผมหลัง จากคัดทหารเนี่ย ผมจะต้องเลิกกินจุเลิกทำ YouTube เพราะผมต้องลดน้ำหนัก จานเดียวไม่เคยพอ เพราะอาหารมันอร่อย เพราะกับข้าวมันอร่อย ไส้ชิ้นใหญ่ๆ ยังมีต้มจับฉ่ายซี่โครงหมู กินแต่ของซ้ำๆซ้ำซากน่าเบื่อ ผมยังไม่อยากเลิกทำคลิปลง YouTube เลย ผมยังไม่อยากเลิกทำ YouTube อยากทำต่อ ใจผมคือ นี่ครับจับฉ่าย ซี่โครง จับฉ่ายก็ใช้ได้ทั้งสามชั้นและซี่โครง ซี่โครง ซี่โครงอร่อย ซี่โครงยืนหนึ่ง ปรากฏว่ายังไม่พอครับ ต้มจับฉ่ายซี่โครงเนี่ยผมต้มมาตั้งแต่ เมื่อวันจันทร์นี่เองนะฮะ ผมต้มมาตั้งแต่วันจันทร์ แต่มันสามารถอุ่นได้บ่อยๆนะฮะ สามารถอุ่นซ้ำได้นะฮะต้มจับฉ่าย เพราะว่าอุ่นบ่อยๆยิ่งอร่อย แต่ขาหมูพะโล้เนี่ย ต้มทำข้ามวันข้ามคืนก็ยิ่งอร่อยครับ มันเปื่อยมันนุ่มนะฮะ นี่ครับ กินทีไรข้าวหมดหม้อทุกที เมนูเนี่ยแหละทำเอาข้าวต้องหมดหม้อ ทำให้ข้าวต้องหมดหม้อครับ กินบ่อยจนเธอนะข้าวหมดหม้อ คาดว่า ผมจะต้องเลิกทำ YouTube เลิกทำคลิป ผมจะปิดช่องแล้วนะฮะ ไม่รู้ว่าปีไหน แต่ไม่ใช่ปีนี้ ปลาทูนึ่งกับปลาทูดิบอะเอามาทอดกิน รสชาติก็อร่อยคนละแบบ ขาหมูหมดถ้วย ตายข้าวก็หมดหม้อ กินเมนูเนี้ยทำให้ข้าวต้องหมดหม้อ หอยลายผัดอร่อย แต่ผมไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ ผมชอบกินหอยแมลงภู่ แต่ก็อร่อย นี่ครับตักไปหอยลาย หอยลายผัดอร่อยแต่ผมไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หอยลายชอบหอยแมลงภู่ แกงกะทิหอยแมลงภู่หอยทอดชอบ แต่ก็อร่อยแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมกินข้าวผมอ้วนเพราะข้าวหมดเพราะมีแต่เมนูข้าวหมดหม้อเท่านั้น ต้องจับฉ่ายซี่โครง